เรื่องนี้เกิดขึ้นในสมัยที่ผมยังทำงานเป็นพนักงานขับรถส่งของให้กับบริษัทขนาดกลางแห่งหนึ่ง ชีวิตส่วนใหญ่ก็จะต้องเดินทางอยู่เสมอ จะขึ้นเหนือหรือลงใต้ ผมก็ไปมาหมด มันไม่ได้ฟังดูดีเหมือนได้ท่องเที่ยวทั่วประเทศหรอกนะครับ เพราะเมื่อส่งงานเสร็จ ผมก็ต้องตีรถนำของกลับไปส่งอีกที่หนึ่ง ไหนจะต้องหลังขดขาแข็ง ต้องเสี่ยงกับภัยบนถนนที่มีแต่คนขับรถกันแบบไม่กลัวตาย ค่ำไหนก็ต้องนอนเสียที่นั่น แต่ก็งานนี่ครับ ไม่ทำก็ไม่มีเงิน งานการสมัยนี้ก็หายากจะตาย ด้วยการทำงานของผมเป็นแบบนี้ พอทำนานเข้านานเข้า ก็เลยกลายเป็นคนพูดน้อยไปเสียอย่างนั้น ไม่ค่อยได้สังคมกับใครเขาหรอกครับ ทุกครั้งที่ผมจะต้องขึ้นเหนือ ผมก็มักจะจอดพักรถที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ เพื่อซื้อกาแฟกิน แล้วก็ยืดเส้นยืดสายไปในตัว อ๋อ นี่ไม่ใช่แฟนผมหรอกนะครับ คงเป็นนักท่องเที่ยวที่แวะจอดพักรถก่อนจะออกเดินทางต่อเหมือนกัน ใจผมก็อยากมีแฟนกับเขาสักคน เหมือนรุ่นพี่หรือเพื่อนๆคนอื่นๆ ที่ไปไหนเขาก็จะไปด้วยกัน แต่อย่างว่าแหละครับ ชีวิตของคนขับรถบรรทุกหาเช้ากินค่ำอย่างผม จะไปคบกับใครก็กลัวจะพาเขามาลำบากเสียด้วยเปล่าๆ และเรื่องที่ผมจะเล่าให้คุณฟังต่อไปนี้ มันก็เกิดขึ้นหลังจากที่ผมเดินทางออกจากปั๊มน้ำมันแห่งนี้นี่แหละครับ จุดหมายปลายทางของผมเป็นโรงงานแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ ห่างไกลจากปั๊มน้ำมันนี่อีกหลายร้อยกิโล เส้นทางส่วนใหญ่จะเป็นป่าเขา และบางจุดจะต้องขึ้นเนินชัน ต้องอาศัยความชำนาญอยู่เหมือนกัน หลังจากเดินทางออกมานอกตัวเมืองได้สักสามชั่วโมง จากที่เคยมีรถสวนมาตลอดทาง ก็เริ่มกลายเป็นนานๆเข้าจะผ่านมาสักคัน จนในตอนนี้ก็เหมือนมีผมอยู่คนเดียวที่ยังขับรถอยู่บนถนนเส้นนี้ ตอนนั้นผมปวดฉี่มาก และผมรู้ดีว่าปั๊มน้ำมันที่ใกล้ที่สุดอยู่ห่างออกไปอีกเกือบร้อยกิโล ผมจึงแวะเข้าข้างทางและหาที่ทางเพื่อจะลงไปปลดทุกข์เสียหน่อย บริเวณที่ผมไปจอดรถนั้น เบื้องล่างเป็นลำธารเล็กๆดูปลอดโปร่งดี แต่บรรยากาศมันก็วังเวงชอบกล ผมจึงรีบทำธุระส่วนตัวให้เสร็จเพื่อจะได้รีบขับรถออกเดินทางต่อ โดยที่ผมไม่รู้เลยว่าผมเพิ่งทำผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิต หลังจากออกเดินทางอีกครั้งได้ไม่นาน จู่ๆรถของผมก็เสียหลักมันเป็นเสียงเหมือนผมขับรถชนอะไรเข้าและเหมือนยางหลังของผมจะมีปัญหาเสียด้วยผมรีบประคองรถเข้าข้างทางเพื่อป้องกันรถคันอื่นที่วิ่งมาทีหลังอาจจะชนกับรถของผมเข้า ผมนึกในใจว่าต้องซวยแล้วแน่ๆถ้าเกิดผมชนคนตายเข้าจริงๆแต่เมื่อผมลงไปสำรวจก็ไม่พบว่าชนอะไรไม่มีร่องรอยของเลือดหรือสิ่งผิดปกติบนถนนเลย ผมเริ่มออกสำรวจด้วยความระมัดระวัง เพราะบริเวณนั้นเปลี่ยวและวังเวงยังไงชอบกล และผมก็พบว่ายางหลังของรถผมนั้นมันแบนแฟบเหมือนไปเหยียบของมีคมอะไรสักอย่างเข้า แต่แล้วจู่ๆผมก็ได้ยินเสียงซวบซาบคล้ายคนเดินอยู่ในโพรงหญ้าด้านหลัง ข่าวจี้ปล้นบนถนนเปลี่ยวเป็นเรื่องที่คนขับรถบรรทุกมักจะเตือนกันให้ระวังอยู่เสมอ ตอนนี้ผมรู้สึกแปลกๆมันเหมือนผมไม่ได้อยู่คนเดียว มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายยาก แต่ผมก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆแต่เมื่อผมลองสำรวจดูรอบๆก็ไม่พบอะไร ผมพยายามใช้มือถือติดต่อขอความช่วยเหลือแต่บริเวณนั้นดันไม่มีสัญญาณเลยสักขีด ผมจะโชคดีอะไรอย่างนี้ที่รถมายางแตกในจุดที่อับสัญญาณบนถนนเปลี่ยวห่างไกลเขตชุมชน นานนับชั่วโมงที่ผมยืนรอขอความช่วยเหลือจากรถที่อาจจะผ่านมาสักคัน แต่ก็ไม่มีเลยแม้แต่คันเดียว ใจผมเป็นห่วงก็แต่สินค้าในรถ นอกจากจะส่งของไม่ทันเวลาผมกังวลเรื่องการจี้ปล้นเสียมากกว่าแต่ก็ต้องข่มใจให้นิ่งไว้ และแล้วผมก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นอีกครั้ง ผมรวบรวมความกล้าถือไฟฉายไปสำรวจให้แน่ใจว่าข้างล่างมันมีอะไรกันแน่เพราะผมอาจจะต้องติดแงกอยู่ที่นี่อีกหลายชั่วโมงดังนั้นผมควรจะรู้ว่ามันปลอดภัยหรือเปล่า ผมเดินลงไปสู่ที่ลาดของเวิ้งเล็กๆแห่งหนึ่ง มันวังเวงน่ากลัวยังบอกไม่ถูกอากาศหนาวและมีหมอกลงจนเย็นเยือก ต้นไม้ใหญ่กวัดแกว่งกิ่งใบราวกับมีมือของใครมาจับมันเคลื่อนไหวอยู่อย่างนั้น ผมอุ่นใจขึ้นหน่อยที่แถวนี้ไม่มีโจรขโมยแบบที่ผมคิด ผมเดินกลับไปที่รถพลางคิดในใจว่าจะต้องนั่งเฝ้ารถทั้งคืนแน่ๆ ผมตกใจกับเสียงประหลาดที่ได้ยิน รีบตวัดไฟฉายกลับไปมองผมแทบช็อกกับสิ่งที่อยู่ต่อหน้า มันคือภาพของชายคนหนึ่งยืนห่างจากผมไปนิดเดียวเขาพูดด้วยเสียงเหมือนสำลักว่า
มึงมาเยี่ยวรถหัวกูทำไม
ผมรู้สึกตัวอีกทีในตอนเช้า บรรยากาศรอบข้างปราศจากความน่ากลัวใดๆ แต่ภาพของชายคนนั้นยังติดตรึงอยู่ในหัวสมองของผมอย่างลบไม่ได้ ผมเปลี่ยนงานในทันทีเพื่อที่จะได้ไม่ต้องขับรถตอนกลางคืนอีก ตอนนี้ผมเตือนตัวเองเสมอว่าผมจะต้องยกมือไหว้ก่อนทุกครั้งถ้าจะต้องฉี่ข้างทางอีกเหตุการณ์นั้นมันทำให้ผมเป็นคนวิตกจริตเวลาอยู่คนเดียวสงสัยผมต้องหาแฟนกับเขาสักคน ใครสักคนที่จะอยู่ข้างๆเวลาที่ความมืดมาถึง
โอ้ยปวดเยี่ยวจริงเลย ขอไปเอาแอลกอฮอล์ออกหน่อยดีกว่า เอาตรงไหนดี โอ้มีแม่น้ำด้วย อะไรวะเนี่ย ตุ๊กตานางลำ ใครเอามาทิ้งตรงนี้วะเนี่ย สกปรกหมดเชียว มา เดี๋ยวพี่อาบน้ำให้น้องเองนะ <laughs>
Take me to a